สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่คลองสามจังหวัดปทุมธานีค่ะ โบจะพาทุกท่านมาชมโครงการบ้านพฤกษา สี่สิบ ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะอยู่ที่คลองสามค่ะ เดินทางได้ง่ายและก็สะดวกสบาย อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหรือว่าเซียร์รังสิตค่ะ และก็ยังใกล้กับสถานศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะสำหรับโครงการแห่งนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่ค่ะ มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนบ้านที่โบจะพาไปชมกันนี้นะคะ โครงการแห่งนี้จะเป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นค่ะ ในบ้านจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและบ้านของเราวันนี้นะคะ ที่โบจะพามาชมกันค่ะ อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับเจ็ดสิบ ค่ะ ในบ้านจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมกันด้านในดีกว่าค่ะ สำหรับบ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ จะเป็นทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ และ สอง ห้องน้ำ บริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ เรามีส่วนที่ต่อเติมบริเวณด้านหน้าที่จอดรถนะคะ เราก็จะต่อเติมแบบเต็มพื้นที่แบบที่โบยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ และอีกหนึ่งส่วนที่เรามีการต่อเติมไว้ก็คือส่วนของด้านหลังตัวบ้านค่ะ ซึ่งคุณสามารถนะคะทำเป็นครัวไทยหรือว่าเป็นพื้นที่ซักล้างได้ เพราะว่าเรามีการปูพื้นแล้วก็ทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนด้านในของตัวบ้านตรงนี้นะคะ บริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ ทั้งหมดของตัวบ้านเลยค่ะ จะอยู่ที่ขนาด สิบเจ็ด ตารางวา เพราะฉะนั้นแล้วบ้านหลังนี้ไม่ได้ใหญ่และก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะ ด้านในของตัวบ้านตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็สามารถทำเป็นมุมพื้นที่รับแขกค่ะ หรือว่าใครนะคะ อยากจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารด้านในของตัวบ้านตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ และส่วนของบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ซึ่งเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวโมจะพาทุกท่านขึ้นไปชมชั้นสอง ชมห้องนอนกันบ้างค่ะ และชั้นสองตรงนี้ค่ะ สาม ห้องนอนนี้นะคะ ห้องนอนแรกเลยจะอยู่ในส่วนของด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด หก ฟุตได้ พื้นที่ของห้องนอนนะคะ ที่อยู่ในส่วนด้านหน้าตัวบ้านที่เป็นห้องนอนใหญ่นี้ ขนาดพื้นที่หน้ากว้างเท่ากับตัวบ้านเลยค่ะ และอีกสองห้องนอนนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็กที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้าน บริเวณชั้นสองตรงนี้ค่ะ จะมีหนึ่งห้องน้ำด้วยกัน ซึ่งเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และมีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมพฤกษา สี่สิบ รังสิตคลองสาม เริ่มต้นจากถนนรังสิตนครนายก ให้ขับตรงมาประมาณ ห้า กิโลเมตร จากนั้นให้กลับรถเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการคูคตคลองหลวง แล้วขับตรงมาอีกประมาณ สี่ กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
และสำหรับโครงการนี้ค่ะกับบ้านพฤกษา สี่สิบ นะคะ ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ พิมพ์มาหาโบได้เลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางของเราที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากโครงการนี้แล้วนะคะ เรายังมีอีกหลายโครงการให้คุณได้เลือกทั้งบ้านเดี่ยวและคอนโดมิเนียมค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อกับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ อี พี หน้าโบจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ